อาราซิสสนับสนุนซีราสวัดหมัดคาเนโลในปี 2026 โดยล่าสุดนั้นเตอร์กีอาราซิสประธานกลุ่มทุนมวยจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ก็ได้ออกมาโพสต์หลังจากฮัมซาซีราสนักชกชาวอังกฤษและปากีสถาน ได้เอาชนะน็อกเอ็ดการ์บาลังกาในยกที่ 5 ที่สนามหลุยส์อาร์มสตรองสเตเดียม ซึ่งทำให้อาราซิสรู้สึกประทับใจในตัวนักชกชาวอังกฤษผู้นี้เป็นอย่างมาก โดยเขาได้ออกมาโพสต์ว่าฮามซาซีราสทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในนิวยอร์ก โดยมีผู้ชมนับพันคน อังกฤษและปากีสถานควรภาคภูมิใจในตัวฮามซา เขาจะเป็นแชมป์อินซาอัลลอฮ์ตอนนี้ฮามซาสมควรได้ชกกับคาเนโรในปี 2026 แล้ว อาราซิสโพสต์ล่าสุดสำหรับทางซาอูลคาเนโรนั้น เขากำลังเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันกับทางเทอร์เรนซ์คอฟอร์ดในช่วงวันที่ 13 กันยายนนี้ ซึ่งซูเปอร์สตาร์ชาวเม็กซิกัน ผู้เคยเอาชนะบาลังกาไปได้ใน 12 ยกเมื่อ 10 เดือนที่แล้ว เขาจะขึ้นป้องกันแชมป์โลกในพิกัด 168 ปอนด์ ส่วนฮามซาซีราสสถิติการชกชนะ 22 ครั้ง เขาน็อก 18 ครั้ง เขาเสมอ 1 ครั้ง ปัจจุบันเขายังไร้พ่าย ซึ่งซีราสเขากลับมาฟอร์มดี หลังจากการเสมอกับทางคาร์ลอสอาดาเมสในการขึ้นชกชิงแชมป์โลกในรุ่นมิดเดิลเวทของ WBC ที่ว่างอยู่ แต่ในครั้งนั้นเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จ และก็ได้มาร่วมมือกับทางโค้ชแอนดี้ลีและสามารถเอาชนะน็อกดาวน์เอสกาบาลังกาไป 2 ครั้งในยกที่ 4 ก่อนที่เขาจะมาชนะน็อกได้ในยกที่ 5 นั่นเอง